จนถึงขณะนี้ยังไม่มีคำตอบอย่างเป็นทางการว่าพรรคประชาธิปัตย์จะขับหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธุ์บริพัตรออกจากพรรคจริงหรือไม่นะครับถ้าคสช.ไม่อนุญาตให้พรรคการเมืองเปิดประชุมพรรคประชาธิปัตย์ก็จะยังไม่ได้หารือเรื่องนี้อย่างเป็นทางการแต่คำถามก็คืออะไรทำให้ความสัมพันธ์ของสมาชิกพรรคกับหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธุ์มาถึงวันนี้ติดตามกับคุณแสนยากรสิงห์วีรธรรมครับ
ตั้งแต่กรณีปัญหาการยื่นคำร้องให้ตรวจสอบความไม่ชอบมาพากลในการบริหารงานของหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธุ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครโดยเฉพาะกรณีที่คนในพรรคประชาธิปัตย์มา และภาพลักษณ์ที่เกิดจากตัวหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธุ์โดยเฉพาะจากเหตุการณ์ที่ฝนตกและเกิดน้ำท่วมในกรุงเทพซึ่งหลายครั้งหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธุ์ไม่ได้ปฏิบัติหน้าที่ในเชิงรุกและครั้งหนึ่งกลับแก้ต่างด้วยการระบุให้คนกรุงเทพย้ายถิ่นฐานไปอยู่บนดอย
ก็มีจุดเสี่ยงยังมีจุดเสี่ยงอยู่ครับ เราเป็นเมืองน้ำครับ เราเป็นเมืองฝนครับ ไม่มีจุดเสี่ยงเลยเป็นไปไม่ได้ครับ ถ้าอยากไม่มีจุดเสี่ยงเรื่องเรื่องน้ำท่วมไปอยู่บนดอยครับ ต้องไปอยู่บนดอยครับ
และเหตุการณ์ครั้งนั้นไม่เพียงแค่นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคที่ต้องออกมากล่าวขอโทษคนกรุงเทพแต่ยังทำให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคสช.ต้องออกมายืนยันว่ารัฐบาลและกทม.คะแนนนิยมของพรรคการเมืองอีกด้วยแล้วที่หม่อมราชวงศ์สุขุมพันธุ์ไม่เข้ามาพบปะหารือกับคณะผู้บริหารของพรรคหรือแม้แต่หัวหน้าพรรคโดยตรงแต่มีสมาชิกยืนยันว่ามีการประสานงานกันแล้วทั้งโดยทางตรงและทางอ้อมซึ่งผ่านคนใกล้ชิด เหตุผลนี้พรรคประชาธิปัตย์จึงต้องทำหนังสือขออนุญาตคสช.เพื่อเรียกประชุมพรรคแต่หลังคสช.ปฏิเสธก็เรียกร้องให้ทบทวนอีกครั้งเพื่อเปิดทางให้พรรคได้วางมาตรการการบริหารงานของกทม.และแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นโดยหนึ่งในมาตรการนั้นอาจไปถึงการพิจารณาลงมติขับหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธุ์ออกจากการเป็นสมาชิกพรรคแสนยากรสิงห์วิรธรรมไทย พี บี เอส รายงาน
การประจำเป็น